ลิงก์ อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องโทริจากช่องน้องโทริพานั่งรถไฟ
สวัสดีครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญ
คือ
คือพ่อ
<laughs>
วันนี้สนับสนุนที่พอลล่าก็คือมิวทู
พี่พอลล่าสนับสนุนมิวท
เชิญโทริ
ู
ขอบคุณพี่พอลล่านะ แต่ถ้าเกิดใคร สนใจรีบกดข้างล่างได้เลย
ใต้ลิงก์ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ ข้างบนก็ได้
อ้าว <laughs>
ข้างบนดีกว่า มา
วันนี้น้องโทริจะมาทำอะไรคะ
เปิดซองหกซองเลย
เปิดซองอะไรคะ
พระสุธา
มหายุทธ
มหายุทธ
พสุธามหายุทธน้องโทริอยากได้อะไร
การลุง
เอาอะไรไหม
ตัวนี้ว่าต้องมีลุงอยู่สักใบหนึ่ง
มีลุงใช่ไหม
หวังมากเลยจะได้สะสมสักใบหนึ่ง
อ่ะ
สองแรก
ตืด
เพื่อนๆยังไงจะมีการ์ดเรเดียนอยู่นะ
ตืด
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเหรอ
ตึง
ลาสอูริบู
ตึง
สไต
ตึง ตึงอะไรเนาะตืดชื่อ
คีซาโบ แล้วก็และเฟเซียแล้วก็ออกเป็น
รัฟเฟเซียค่ะ ฮิซุย
ฮารีมัน
ฮิซุยฮาริมันเหรอ
อืม
อืม
ลองนี้แหละ
ไปไป อ๋อไม่ขาด
เอา พอเสียงเลย
เออ
ลูตูล่า
ตึง
ฮิโตโมชิ คาบาลูดอน
ตึง
หมู่บ้านโคโตรากิ
แล้วก็ตึงมิวแทง
มิวแทง เย่
มิวแทง
มิวแทงทำอะไรได้บ้างคะน้องโทริ
ป้องกันพลังโจมตีของโปเกมอนวี
โอ้ก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าอย่างนั้น
ใช่ เหมือนเป็นจูไนเปอร์มันตีมาศูนย์เปียง เนื่องจากมีพวกมิวสตาร์ไม่ยิงมาทะลุ
มาจากโปเกมอนธรรมดาที่ไม่ใช่ วี ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่ะมาดูซิมาดูซิ
ใบนี้
ต่อไ
ต่อไปมี
ตี
ป
อะไร
ตาม เพื่อนยังไม่ได้พวกเรเดียนเลยแต่มูล่า
ตึง
เฮราคอส น้ำผึ้ง
จึงอะไรเนาะ
กูเดโต
ตึง
และปูนวีสตาร์แล้วก็ออกเป็น
สึสึจิ
สึสึกิหรือว่าสมุนด้วยโน แบ็กฟูด ถ้าสั่ง
วีสตาร์รู้สึกได้เยอะมากเลยยังไม่ได้ วี ธรรมดาเลย
ถ้าได้ไอ
ดาวไอร้อน
ไม้ ดับไอร้อน เพราะมันไม่ได้ว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายได้เลยนะ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นนะ
อืม
มันบอกว่าวางเบสเดเมจ
อืม อ่ะต่อไป
จะได้การ์ดดีสักทีนึง
ไปอุ้ยเลยกี่ซองเลยหนึ่งสองสามสามสองอันนี้มาต่อ
โดดดี
นี่ให้คุณดูดูก่อนเลยอะไรเนาะ
ตัวอะไรเนี่ย
นะฮิโนบุอย่างนี้เลยเพราะไม่ถนัด
ฮิโนบุเหรอ
ตึง
อารีเซน
ตึง
คุซาไฮนะ
ตึงแล้วก
ทามามาโซ
็ ตึง
วาซากิริแล้วก็ออกเป็น
มิกฮันนี่
นี่คันนี้ ไอเนี่ยเพื่อน
สองซอง
ยังไม่ได้เรเดียนเลยอะ
จะออกไหมเนาะเรียน
แค่แค่บล็อกนี้ออกไม่ออกเรเดียนเป็นไปได้ไหมเนี่ย
ก็เป็นไปได้
เราเรียกว่าเป็นไปไม่ได้แน่
ตึง
เติมลาส
ตึง
ใส่ไซฮอน
ตึงซูซูจิ
ซูจิ
ตึง
ฮาริเซมัส
ตึงอุ้ย
ออกแล้วเรเดียน
เรเดียนลูจาบ
โชคูดีนะได้เรเดียนหน่อย
เรเดียนลูจาบูเลย
เงี้ยว แต่โทรี่อยากได้เลย
อยากได้อะไรหรอ
เรเดียนแค่โคกะ
ที่คุกะใช่ไหม
ดังเลยทีมเจ็ดร้อยเลยนะ
โอ้โห นี่อะไรอ่ะ
แต่ความสามารถใช้เยอะเลย
เป็นสามสิบหรอลองอ่านดิ อีกซองจะเป็นเลยนะ
มันก็เจ๋งนะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ฮะอยู่นี่ไง
อ๋ออยู่นี่ <laughs> ต่อไปสุดท้ายลุงมาเนี่ยลุงอ่ะ
เออ อืม มันมันสืบต่อให้โทริมาหมดแล้ว โทริสืบต่อไปหมดเรียบร้อย
อืม
อืมสไป
ดึง
แลมบูล่า
ดึง ดึง
โอโอ โอ
ดึง โอ้จึง
แล้วก็ออก
แอปโซแล้วก็ลูจูล่า
ล่า ไปนี่ไงที่ว่าโทริเคยโดนข่วน
เหรอ
ที่ที่ที่เฟลล่าชอบแกล้งโทริไง
โอ้อันนี้เส้นชัดมากเลย
ว่าฟอย
<laughs>
พ่อไม่ได้เป็นขอบนะ
เนาะ
ไม่ใช่ขอบนะ
โอเคหมดแล้ว
ไม่ได้เป็นขอบ
ได้นี่มา
ของที่ดีที่สุดคือใบนี้เพื่อน
ของวันนี้
เราจะได้เรเดียนคงเฮมากเลยเพื่อน
เอาได้เรเดียนมาไม่ใช่เหรอเนี่ยเรเดียนลูจาบู
แม่มันไม่ได้มีได้ทุกใบนะ เขาเขาเรียกว่าดักลาจูลาลูจาบูเลยเป็น
อ่ะโอเค
ดักแพดลูจาบูเลยนะ
ป่าวันนี้ครบแล้ว
ดักแพดลูจาบูฮ่า
โอเคครบแล้ววันนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องน้องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ดีครับ
สวัสดีค่ะ